กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่กินง่ายขายคล่องครับรายการที่จะนำเสนอตำรับอาหารที่ไม่ใช่เพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารอย่างเดียวนะครับยังให้คุณผู้ฟังสามารถจะนำไปประยุกต์ตามยุคตามสมัยแล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพด้านการประกอบอาหารและการค้าขายด้วยนะครับผู้ที่อยู่ด้วยกันเป็นประจำตรงนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เรามากินง่ายเอามาขายคล่องกัน <laughs> นะครับซึ่งวันนี้นะครับอาจารย์ก่อนที่จะเริ่มต้นบันทึกรายการด้วยกันเนี่ยก็นั่งคุยกันถึงเรื่องของการบริโภคณปัจจุบันนี้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการค้าขายเนี่ยผู้ที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลสูงเลยเนี่ยเป็นผู้บริโภค
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้การค้าขายเราจะมานึกถึงการยึดเอาแต่ตำรับยึดเอาแต่ความวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยได้ถ้าหากว่าผู้บริโภคเราเปลี่ยนไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ผู้บริโภคเราเนี่ยมันไม่ใช่การเปลี่ยนไปเฉพาะแค่รสนิยมแต่เป็นการเปลี่ยนเชื้อชาติไปเลยก็มีเพราะบางที
เยอะมาก
นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะอาจารย์
เยอะมากค่ะ
ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปรับตัวเราเองให้สามารถค้าขายกับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ด้วยเนี่ยมันจะทำให้การค้าของเราค่อนข้างฝืดเคืองซะหน่อยนะครับ
ใช่
เรา
เออ
จริงๆการปรับแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเราละทิ้งรากเหง้าคือเรายังคงเก็บรากเหง้าของเราเอาไว้แต่ว่าที่จะนำเสนอไปกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีการปรับให้มันเข้ากันกับกลุ่มนั้นๆเพราะว่าเงินอยู่ที่เขา
ใช่ค่ะ
<laughs> มันก็มีความจำเป็นเหมือนยิ่งเป็นกินง่ายขายคล่องของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องของการขายส่วนไอ้ตัวเรื่องของวัฒนธรรมการกินเนี่ยเราไปแตะพอให้เขาคนที่สนใจเนี่ยเขาได้รับรู้ที่มาพอละแต่ถ้าหากว่าอยากจะลงลึกถึงความเป็นมาอะไรต่างๆเนี่ยเราค่อยไปว่ากันในอีกรายการหนึ่ง
ค่ะ
นะครับวันนี้ครับเมนูที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยอาจารย์บอกชื่อผมมาก่อนหน้าแล้วนะครับผมเข้าใจผิดไปเตลิดเปิดเปิงมากเดี๋ยวผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็อาจจะเข้าใจแบบเดียวกันก็ได้เมนูนี้ของเราคืออะไรครับอาจารย์
เมนูข้าวปิ้งค่ะ
นี่ไง ข้าวปิ้ง
ไม่ใช่ข้าวเหนียวปิ้งนะคะ
ผมก็คิดถึงนี่แหละเพราะถ้าเป็นข้าว เอามาปิ้งเนี่ยมันก็ต้องเอาคือตัวข้าวเองเนี่ยมันไม่สามารถจะเอามาปิ้งได้ด้วยตัวมันเองเพราะว่ามันร่วนมันไม่เกาะเพราะฉะนั้นมันต้องไปใส่หีบห่อของมันก่อนแล้วเอามาปิ้งผมก็นึกได้แต่ข้าวเหนียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> จะเป็นข้าวอะไรมาปิ้งได้อาจารย์
ข้าวสวยเรานี่แหละค่ะ
ล่ะครับข้าวปิ้ง เอาข้าวสวยมาปิ้ง
ใช่แล้ว
อันนี้มันมีที่มายังไงทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ครับเดินทางฮะหรือไงไม่เข้าใจอันนี้
นั่นคือส่วนหนึ่งค่ะ
อืม
เมนูนี้เนี่ยได้ พบหลักฐานที่มีการบันทึกในสมัยรัชกาลที่5
ครับ
ด้วย รัชกาลที่5ทรงโปรดเรื่องของการเสด็จประพาส
ใช่ครับ
ทั้งประพาสต้นทั้งเสด็จประพาสต่างเมืองต่างประเทศ
ครับ ครับ
นะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือพวกเสบียง
ครับ
ส่วนของเสบียงสำหรับเจ้านายเนี่ยทางห้องเครื่องก็ต้องจัดเตรียมไปอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว
ครับ
นะคะส่วนพวกข้าราชบริพารที่เตรียม
ครับ
อย่าลืมว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเรากินข้าวเนี่ยมันก็คือข้าวที่กินเหมือนกับเป็นสำรับมีข้าวมีกับข้าว
ค่ะใช่ครับ
มันก็ไม่ค่อยสะดวกสำหรับ
เดินทาง
พ ลเรือพลพายเรือเนี่ยจะกินยังไงหิวก็
ครับ ครับ ใช่ครับ
จะไปตั้งวงกินได้ไงเจ้านายยังไม่ได้กินน่ะ
ไม่ได้ ครับ
นะคะ
มันต้องอะไรที่แบบว่ากินง่ายอะ
ใช่
หยิบง่ายอะนะครับ
นี่คือตรงคอนเซปต์รายการเรานะคะเธอกินง่ายนะคะมันนั้นมันก็จะต้องมีอะไรที่เหมือนกับว่า
<laughs> ใช่ครับ ครับ
สำเร็จรูปอะ
ครับ
กินได้เลย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นข้าวเหนียวปิ้งมันน่าจะเป็นของหวานมากกว่า
อืม
มันกินเสร็จน่าจะเป็นลมมากกว่า แก้หิว
เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยพอเอาไปโดนความร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความหวาน
ใช่ค่ะ
มันก็จะให้ความรู้สึกว่าไม่ใช่ของคาว
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นข้าวเหนียวที่มีการยัดไส้นั้นไส้นี้เข้าไปอีกด้วยเนี่ย
ยิ่งหวานเลย
เป็นขนมเลยคราวนี้
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่า
แต่ว่าอันนี้ของเรา
คนไทยเราจะไม่ชินกับการกินอะไรหวานๆเป็นมื้ออาหารเราจะชินกับของคาวเสียมากกว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ ด้วยความที่ ผู้ที่ดูแลห้องเครื่องต้น
ครับ
นะคะที่จะพูดถึงท่านบ่อยๆนะคะเพราะท่านเป็นผู้มีอัจฉริยภาพจนกระทั่งได้รับสมญานามว่าเป็นเอตทัคคะทางด้านอาหาร
ครับ
ก็คือพระวิวาทเธอพระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรดา
ครับ
ท่านก็คำนึงถึงความสำคัญของบรรดาข้าราชบริพาร
ครับ
ที่จะต้องตามเสด็จ
ครับ
ท่านก็คิดถึงว่ามันจะต้องมีเมนูอะไรที่กินง่ายๆ
อืม
กินสะดวกในระหว่างการเดินทางไม่เสียง่าย
อันนี้คือเป็นพระเมตตาเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้คิดถึงแค่เฉพาะในหลวงแต่ว่าคิดถึงข้าราชบริพารด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต้องอันที่หนึ่งคือไม่เสียง่าย
ครับ
นะคะอันที่สองกินสะดวก
ครับ
สามารถพกพาไปได้
ฮะ
หิวเมื่อไหร่ก็กินได้เมื่อนั้น
แล้วก็เหมือนกับว่าทำงานไปกินไปก็ได้
ได้
ฮะ
นะ ที่มาก็คือว่าด้วยความที่น้ำพริกกะปิ ทุกคนคุณผู้ฟังทุกคนคงรู้จักน้ำพริกกะปิอยู่แล้วนะคะน้ำพริกกะปิเนี่ยเป็นน้ำพริกประจำครัวเลย
ครับ ซึ่งทำง่ายมากด้วยก็คือตำพริกตำกระเทียมตำกะปิพอแล้ว <laughs> ปรุงรสใช่ครับ
แค่นั้นแหละค่ะแล้วก็ปรุงรส ค่ะตัวน้ำพริกกะปิเนี่ยก็ติดครัวไว้เลย
ครับ
นะคะ ข้าวเราก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ต้องเตรียมหุงอะไร ที่มาของข้าวปิ้งเกิดจากการใช้ ข้าวเนี่ยไปคลุกกับน้ำพริกกะปิ
ครับ
เพื่อให้มันมีรสชาติ
ครับ
แต่การที่เอามาคลุกเฉยๆเนี่ยมันก็จะยังไม่สามารถที่จะเอามาปิ้งอะไรได้
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันก็จะมีความเค็มเวลาเรากินน้ำพริกกะปิเนี่ยมันยังต้องมี
ผัก
ผักด้วยมีอะไรเนาะมีปลาท
อา ปลาเปลอมาแนมอาครับ
ู กินด้วยนะคะ
ครับ
เครื่องเคียงในวังที่มีอยู่ประจำเลยก็คือหมูหวาน
ครับ
ปลาดุกฟู
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องเคียงที่ขึ้นโต๊ะเสวยอยู่ประจำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มันก็มักจะมีเหลืออยู่ประจำด้วย
อืม
เพราะนั้นท่านใช้ concept ของ Zero Waste ด้วย
อา
เอาของที่เหลืออยู่มาก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเอาของที่มีมานะคะเอาข้าวมาคลุกกับน้ำพริกกะปิ
ครับ ครับ ครับ
ชิมรสให้พอดีนะคะเติมด้วยหมูหวานเพื่อเสริมรส
ครับ ครับ ครับแล้วก็ลดความเผ็ดด้วยเพราะว่าในน้ำพริกกะปิก็จะใส่พริกเข้าไปด้วยมีกระเทียมด้วยมันก็จะเผ็ดหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียว
ครับ
แล้ว มันยังไม่เกาะกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำยังไงให้มันเกาะกันใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่
ใช่
ไข่
ไข่ดิบเนี่ยแหละค่ะ
ดิบอืม <chuckles> เริ่มงงแล้ว <laughs>
ต่อยใส่เพราะนั้น คุณโกมุลนึกภาพนะคะ
ครับ
เอาข้าวมาคลุกกับน้ำพริก
ซึ่งข้าวเนี่ยคือข้าวที่หุงสุกแล้ว
ใช่ค่ะ
คลุกกับน้ำพริกที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอได้ปริมาณสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็
ใช่แล้วก็ ชิมรสให้ดีเติมหมูหวานไป
เติมหมูหวานเข้าไป ครับ
นะคะ มีอะไรเหลือก็เติม
ครับ
มีปลาฟูเหลือก็เติมไม่มีก็ไม่ต้องเติม
ครับ ครับ
แล้วก็เพิ่มความหอม
ครับ
นะคะ
ด้วยกระเทียมเจียวอ้อ
ดับกลิ่น ดับกลิ่นของกะปิกับ กระเทียมสดด้วยกระเทียมเจียว
ครับ
ทำให้มันเกาะตัวเป็นสามารถที่จะเอามาห่อปิ้งได้ด้วยการใช้ไข่
ไข่ใส่ตอกใส่ลงไปแล้วก็ขยำเหรอครับอาจารย์
คลุกให้เข้ากัน
คลุกให้เข้ากันครับ
แค่คลุกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันปริมาณไข่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณข้าวที่เราปรุง
อา
นะคะ
ครับ
ไม่ต้องใส่จนแฉะ
ครับ
ลองนึกภาพว่าต้องใส่ไปพอดีพอดีกับ ไอตัว ข้าวที่มีเพื่อให้มันแค่เกาะกันเป็นเนื้อเดียวกันเวลาปิ้งเวลาพอสุกแล้วเนี่ย
ครับ
พอแกะห่อมาแล้วไม่ร่วง
อืมครับทีนี้ตัวหีบห่อที่เอาจะมาประกอบกับข้าวเพื่อไปใช้เป็นข้าวปิ้งเนี่ยครับเป็น
ใบตองค่ะ
ใบตองอาจารย์ผมสงสัยเรื่องนี้อยู่หลายครั้งแล้วคือระหว่างใบตองกับใบบัวเนี่ยเอามาห่อเพื่อที่จะเอาไปปิ้งย่างเนี่ยอะไรเหมาะกว่ากันอะไรมันหนากว่ากันอะไรมันจะแตกไม่แตกครับอาจารย์
ใบตองจะมีลักษณะของ ความยืดหยุ่นเมื่อโดนความร้อนมากกว่า
ครับ
นะคะแล้วก็มีความหอม
อืมครับครับ
ใบบัวนี้จะบางกว่าแล้วก็จะแตกง่ายกว่า
ครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ควรใช้ใบตอง
ใช่ค่ะ
ครับจะชั้นเดียว2ชั้นยังไงก็แล้วแต่ยังไง
โดยทั่วไปจะใช้2ชั้น
2ชั้นนะครับเผื่อว่า
แล้วก็เวลา
ชั้นนอกไหม้ชั้นนอกแตกก็ยังมีชั้นในอยู่
ใช่ค่ะ
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยเอาใบตองมานะคะตักข้าว
ครับ ครับ
ให้พอดีไม่ใหญ่เกินไปหรือไม่น้อยเกินไป
ครับ
แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็พับห่อ
ลักษณะห่อ
ไม่มีการบันทึกว่าห่อแบบไหน
อืมก็จะถามว่าห่อแบนหรือยังไง <chuckles>
แต่มีการสันนิษฐานว่า ลักษณะของห่อน่าจะห่อเหมือนขนมจาก
อ๋อก็คือยาวๆแบนๆครับ
แบนๆนะคะแต่อาจจะไม่ได้ผอมมากอาจจะอ้วนหน่อยแต่ลักษณะของการพับสองข้างเข้าหากันแล้วก็กลัดหัวกลัดท้าย
ครับ ครับ แล้วก็เอาไปปิ้ง
เอาไปปิ้ง
ครับ
เอาไปปิ้งให้สุกนะคะ
ซึ่งพอปิ้งสุกแล้วถ้าฟังจากที่อาจารย์บอกมาเนี่ยพอสุกแล้วเนี่ยเมื่อแกะห่อออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเจนถึงความเป็นไข่ที่สุกแล้วเกาะเม็ดข้าว
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับว่าเหมือนเป็น ข้าวห่อไข่เพียงแต่ว่าไข่เนี่ยไม่ได้เป็นไข่นิ่มๆเหมือนที่อยู่ในกระทะแต่ว่ามันจะสุกและแข็งเกาะตัวกันเพราะมันเอาไปปิ้ง
ใช่ค่ะ
อืมแล้วรสชาติก็มีครบหมดแล้วเพราะเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่มีทั้งโปรตีน
อืม
ด้วยมีเนื้อสัตว์เข้าไปด้วยมีทั้งไข่ด้วย
ใช่ครับ มีเกลือแร่ต่างๆ เพราะว่ามีกะปินะฮะอยู่ตรงนั้นด้วยโอ้แล้วกัดเข้าไปเนี่ยก็ได้รสสัมผัสที่หลากหลายในนั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแนมอะไรอีกต่อไปแล้วเพราะว่า ปลาดุกฟูหมูหวานอะไรก็มีในนั้นหมดแล้วยกเว้นถ้าเกิดอยากจะแนมจริงๆก็คงต้องแนมผัก
อ่า ผักค่ะ
อ๋อ ครับ ข้าวปิ้งนี่คือเป็นของที่นิยมกันมาตั้งแต่สมัย
รัชกาลที่ 5 ค่ะ
รัชกาลที่ 5นะครับทีนี้เขานิยมเฉพาะแค่เรื่องของการเดินทางเท่านั้นหรือว่าคนโดยทั่วไปเอามากินกันด้วยครับ
จุดเริ่มต้นอาจจะเกิดจากแนวคิดหรือพระราชดำริของพระองค์ท่านที่จะเตรียมให้กับคนที่สำหรับเดินทาง
ครับ
นะคะพอต่อมาพวกข้าราชบริพารก็เริ่มมีความสนใจ มากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็คือ เอาของมาปิ้งมันก็อร่อยอะ
อาใช่มันหอมด้วย
และยิ่งปิ้งร้อนๆนะยิ่งหอมด้วยหอมใบตองด้วยอีก
ใช่ครับ แล้วมันกินง่ายด้วยครับ
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นเมนูสำหรับบรรดาข้าราชบริพาร
ครับ อืมเขาเอากลับบ้านไปด้วย
นะ ได้เลยค่ะ
ไปทำที่บ้านด้วยนะครับมันก็เลยออกไปนอกวังคือบางที หลายๆเมนูเลยเนี่ยออกไปนอกวังก็จากตัวคน
ทำ ตัวข้าราชบริพารเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับตัวคนทำงาน
เอาไปฝากคนที่บ้าน
<laughs> แล้วก็พอจากนั้นเนี่ยอาจจะมีตำรับที่ แตกต่างกันไปจากการที่ลดอันนั้นทอนอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าไปอยู่ในท้องถิ่นไหนแล้วมีอะไรมากมีอะไรน้อย
ใช่ค่ะ
ก็แล้วไปแต่ที่แน่ๆคือวิธีการยังคงเป็นแบบนี้คือเอาข้าวมาคลุกสิ่งที่คลุกอันดับแรกสุดเลยคือเป็นน้ำพริกกะปิเพราะว่านี่เป็นรสชาติที่คุ้นเคย
ค่ะ น้ำพริกกะปิ ค่ะ
คือคนไทยต้องมีเค็มมีเผ็ดอย่างที่บอกใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยมันก็แล้วแต่ท้องถิ่นบางที่ก็นิยมปลาบางที่ก็อย่างหมูหวานที่อาจารย์บอกว่าเป็นของแนม
ใช่ค่ะ
ในวังอยู่แล้วมีเหลืออยู่แล้วก็เอามาใช้แต่ถ้าหากว่าไปตามท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปลาซะมาก
ค่ะ
เพราะว่า
ก็ มีหลายอย่าง
มันน่าจะหาง่ายกว่าการที่ไปซื้อหมู
ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้อาจจะใช้ปลามาใส่แทนแต่ไข่ ที่ไหนก็มี
ที่ไข่ก็มี
ใบตองที่ไหนก็มี แล้วก็วิธีการเอาไปใส่แล้วก็พับไปกลัดหัวท้ายเอาไปปิ้งเนี่ยคงทำเหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นเมนูที่น่าสนใจมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่อาจารย์เล่าให้ฟังจากประสบการณ์ส่วนตัวของอาจารย์แล้ว ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกเพราะอาจารย์บอกว่ามีคนสนใจอยากจะมาซื้อสูตรเป็นใครฮะอาจารย์
ต่างชาติด้วยนะคะ
ต่างชาติฮะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มของคนจีน ตอนนี้เราเห็นว่าคนจีนเต็มบ้านเต็มเมืองเราเนี่ยมาทำธุรกิจอะไรต่ออะไรที่บ้านในบ้านเราค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วคนจีนเนี่ยไม่ชอบกะปิ
อืม
ไม่ชอบกะปิ
เพราะมันเป็นกลิ่นที่ไม่คุ้นเคย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่รสชาตินะเป็นเฉพาะกลิ่น
เฉพาะกลิ่นค่ะ
ครับ
แต่บังเอิญว่าน้ำพริกกะปิของเราเนี่ย สังเกตนะคะว่าทุกคนเลยเนี่ยแหละ เรามักจะเอากะปิเนี่ยไปปิ้งก่อน
อืม
ให้มันหอม
ครับ
พอมันหอมปั๊บเนี่ย แล้วก็พอเอามาตำเป็นน้ำพริก มันกลายเป็นหอม
ครับ
มากกว่าไม่ชอบ
ครับ
มากกว่าเหม็นละทีนี้การที่คนจีนเนี่ย
ครับ
เราก็ได้เคยไปงานเทศกาลหนึ่งนะคะแล้วก็มีการทำข้าวปิ้งเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
เปิดให้ชิม
ครับ
ปรากฏว่าคนจีนฮ่องกงมาขอซื้ออยากได้
ไม่ได้ซื้อตัวข้าวปิ้งนะซื้อสูตรการทำข้าวปิ้ง
ใช่ค่ะ
<laughs> อยากได้
อยากได้จะเอาไปทำขายที่ฮ่องกง
นี่ไงแสดงว่าเวลาที่เขามีการถ่ายเทวัฒนธรรมทหารกันก็เป็นแบบนี้เพียงแต่สมัยก่อนเนี่ยคงไม่ได้ซื้อคงอาจจะจำอาจจะบอกตำรับกันแล้วก็ยกไปทำแต่ในกรณีนี้เนี่ยโดยยุคสมัยแล้วก็เลยคิดว่าอ้าวซื้อสูตรซะให้มันถูกต้องกันไปแต่อาจารย์ขายไหมครับ
ค่ะ ใช่ ไม่ขายค่ะ
ไม่ขายเนาะ
ไม่ขาย
<chuckles>
อยากให้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรา
อา
อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้เอาสิ่งเนี้ยไปสร้างเป็นเมนูสร้างอาชีพ
อืมซึ่งอันนี้แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสนใจในเอกลักษณ์เฉพาะที่เนี่ยมันมีอยู่มากนะไม่ได้เป็นจำเป็นว่าจะต้องเป็นของเราสนใจเราเท่านั้นนะคนอื่นเนี่ยเขามาสนใจเอกลักษณ์ของเราก็มีด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์มีคำแนะนำอะไรกับการขายให้คล่องๆสำหรับข้าวปิ้งบ้างครับ
อันที่หนึ่งนะคะ เมนูนี้เนี่ยถ้าทำขายหน้าร้าน
ครับ
จะยิ่งน่าสนใจเพราะกลิ่นหอมของการปิ้ง
อาครับ
อันเนี้ยเวลาไปปิ้งวันนั้นที่มีคนมาสนใจเยอะก็เนื่องจากว่าเราปิ้งโชว์เลย
ครับ
ปิ้งโชว์ตรงนั้นเลย
กลิ่นมันก็ตลบอบอวน <laughs> ครับ
กลิ่นฟุ้งเลยค่ะ หอม แล้วก็เราก็แปลกใจที่ว่าทำไมเขาถึงชอบ
อืม
เขาบอกว่าเขาชอบในกลิ่นหอมของใบตอง ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา
อืม คุณผู้ฟัง
ของคนไทยเราเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ฟังลองนึกภาพนะว่าจริงๆเนี่ยมันหลายอย่างมากที่มันหอมอวนอยู่ด้วยกันตรงนั้นเพราะอะไรเพราะว่าส่วนผสมของมันเนี่ยมี น้ำพริกกะปิซึ่งกะปิเนี่ยเอาไปปิ้งก่อนหน้าแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันหอมกะปิมาก่อนละ
ใช่ค่ะ
จากนั้นไข่ปิ้งเนี่ยก็หอมมากนะที่เขาขายไข่ปิ้งกันโดยทั่วไปในตัวไข่ปิ้งเองเนี่ยมันก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
ใช่ ตัวอืม
แล้วยังจะมาโดนใบตองเข้าไปอีกนะฮะมันก็เลยทำให้มันน่าสนใจมากมันมีความเป็นเอกลักษณ์หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับพอกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเอ้ยมันมี
ใบตอง
texture เยอะมากในนั้น
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้เป็นแค่ว่ากัดไข่ปิ้งอย่างที่เราเห็นตอนภาพลักษณ์แรกหลังจากที่เปิดห่อมา
ค่ะ
มันต้องเห็นเป็น
ปิ้ง
เหลืองๆที่ถูกปิ้งอยู่แล้ว
มีไข่เกาะ
แต่พอกัดเข้าไปปุ๊บเอ้ยมันมีความเป็นข้าวแถมมันยังมีรส เผ็ดรสเค็มรสเปรี้ยว
ทุกรสเลยค่ะ
แล้วก็มีเนื้อสัมผัสของเนื้อสัตว์ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใส่อะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้รสสัมผัสนั้นใส่หมูก็ได้รสสัมผัสของหมูใส่ปลาก็ได้รสสัมผัสของปลาแล้วอาจารย์บอกว่าเป็นปลาฟูด้วยมันก็จะมีกรอบๆคือมันมหัศจรรย์มาก
ได้อืม ค่ะ มีกระเทียมหอมกระเทียมเจียวด้วย
กระเทียมเจียวอีกต่างหากนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูมหัศจรรย์ที่ชื่อมันฟังง่ายๆเลยนะฮะแต่ว่าแล้วทำก็ไม่ยากมากสำหรับคนไทยเราคุ้นชินกับทุกกระบวนการอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่พอบริโภคเข้าไปนี่โอ้โหเหมือนสวนสนุกอยู่ในปาก <laughs> อันนี้
ใช่ค่ะ
ฝรั่งชอบใช้คำนี้นะ
ฝรั่งใช่ค่ะเหมือน <chuckles>
เหมือนสวนสนุกเหมือนมีการรบรากันอยู่ในปากเพราะว่าหลากหลายองค์ประกอบมันมีอยู่ในนั้นแล้วถ้าพูดถึงคุณค่าทางโภชนาการนี่ก็ครบถ้วนเหมือนกัน
ครบถ้วนค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นวิตามินเกลือแร่ไขมันคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีน
เสริมนิดนึงใน ที่เคยไปทำนะคะแล้วทำให้เขาชอบเพราะว่าตอนที่ตำน้ำพริก
ครับ
ไม่ใช่แค่เอา กะปิกระเทียม แล้วก็ปรุงรสนะคะ
ครับ
เติม มะเขือพวงกับมะอึก
มะอึก อุ้ยแล้ว <laughs> ชาวต่างชาติเขาจะกินได้อาจารย์
ตำลงไปในน้ำพริก
ฮะ
เพราะฉะนั้นพอตัวมะอึกเนี่ย มันจะเพิ่มความเปรี้ยวหวานลงไปในน้ำพริก
อ๋อแต่ว่าเราต้องเอาตัวเม็ดมันออก เอามาให้มันมีแต่เนื้อเพราะถ้าเกิดเอาไปปิ้งแล้วเขากัดเข้าไปเจอเม็ด <laughs> เขาจะตกใจ
ไม่ค่ะเพราะว่าพอมันแทบจะไม่มี รสสัมผัสของเม็ดอยู่เลย
อาครับ
นะคะรวมทั้งมะเขือพวง
ครับ
มะเขือพวงก็จะมีความขมเล็กน้อย
ฮะ แต่ว่าคุณค่าทางโภชนาการสูงส่งมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เอาไปหั่นคือไม่ว่าจะเป็นมะอึกไม่ว่าจะเป็นมะเขือพวงถ้าเราจะไปใส่ในน้ำพริกเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็พยายามหั่นให้เล็กๆแล้วพอเอาไปตำน้ำพริกมันก็จะกลืนเข้าไปในเนื้อน้ำพริก
ครับ อืมครับ
มันก็จะไม่ให้ความรู้สึกแต่มันกลายเป็นว่าเราให้คุณประโยชน์ทางโภชนาการเพิ่มขึ้น
ครับ ซึ่งนี่ถือเป็นอีกหนึ่งในเคล็ดลับการขายให้คล่องๆได้ด้วยการที่มีเรื่องราวเหล่านี้นะครับบอกข้อมูลเหล่านี้ไปกับผู้ซื้อกับผู้บริโภคด้วยเนี่ยจะยิ่งเพิ่มมูลค่าของตัวเมนูนี้ของเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ1นาทีสุดท้ายที่เหลือครับอาจารย์อยากฝากอะไรเพื่อการขายคล่องๆของข้าวปิ้งครับ
ข้าวปิ้งถ้าอยากจะเนาะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าอยากจะให้ขายดีเนี่ยต้องไปปิ้งหน้างาน
ครับ
นะคะพอจากปิ้งหน้างานแล้วอีกอันนึงก็คือว่าการเปลี่ยนภาชนะเวลาเสิร์ฟ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราปิ้งไปแล้วเนี่ยนะคะใบตองมันอาจจะมีความไหม้
ดำๆไม่
หรือกระดำอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อ่ะแกะออกเปลี่ยนแพ็กเกจ
ครับ
เปลี่ยนแพ็กเกจอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ คนเลยนะคะ
ว่าเอกลักษณ์จะเป็นยังไง
ถ้า ใช่อาจจะทำเป็นกระทงเล็กๆ
อาจจะทำเป็นรูปเรืออาจจะทำอะไรแล้วแต่นะครับ
กระทงที่ทำ ใช่ค่ะมันจะช่วยนอกเหนือจากนี้ อาจจะ top ด้วย อะไรนะคะกระเทียมเจียวโรยหน้าเสริม
ครับ ครับ
หรือเติมผักชีซอยพริกแต่งหน้าให้มีความสวยงาม
อา อาครับมันก็จะ
มันจะทำให้จูงใจ ว่าเอ้ยมันคืออะไร
แล้วมันก็ดูสีสันสวยงามน่ารับประทานเพิ่มเติมขึ้นด้วยก็ทดลองดูครับสำหรับคนที่อยากจะทำขายนะครับฟังดูเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าคุณค่าทางโภชนาการครบแล้วก็มีเรื่องเล่ามีเรื่องราวที่แฝงอยู่ในนี้ที่น่าสนใจมากๆด้วยอย่าลืมส่งการบ้านนะครับไปทำแล้วขายคล่องขนาดไหนอย่าลืมบอกกันด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้
<chuckles>
หมดเวลาของกินง่ายขายคล่องกันแล้วครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศพบกันใหม่เมนูหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ